มาดูรายการที่สิบห้านะครับ เหรียญนี้อยู่ในลังลุ้น เนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะเต็มวง ลงยาขอบลงยาจีวร พิมพ์ห่มคลุมนะครับผม เดี๋ยวมาแกะซีลดูกันนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ สวยงามติดคมชัด จมูกสวยๆนะครับ หลวงปู่จื่อพันธมุตโต วัดเขาตะเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะ ห่วงหูเหรียญ จะมีเส้นขีดแนวเฉียงนะครับ อยู่ในห่วงหูเหรียญ ตัวหนังสือที่ขอบเป็นตัวหนังสือคำว่าชนะจนนะครับ เป็นตัวหนังสือจม เครื่องหมายบวกนะครับ ขอบชนะจนลงยาแดงลงยาม่วงนะครับ ที่ตัวหนังสือ องค์หลวงปู่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับเหรียญนี้ พิมพ์ห่มคลุมลงยาจีวร หน้ากากเต็มแผ่นเต็มวงนะครับ ที่ตัวเหรียญก็เป็นเนื้ออัปปาก้า ด้านหลังของเหรียญ เป็นหลังอักขระยันต์ ด้านบนมีพัดยศ อายุครบ เจ็ดสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ดตัวออ่างนะครับตรงนี้ เนื้ออัปปาก้า เป็นโค้ดพัดยศนะครับ อักขระอุณาโลมอยู่ด้านในนะครับ หมายเลขเหรียญเหรียญนี้หมายเลขหกสิบหก หมายเลขเบิ้ลนะครับ พระราชภาวนาวชิรคุณนะครับ ก็เป็นชื่อหลวงปู่จื่อนะครับ พันธมุตโต รุ่นชนะจน ตัวหนังสือด้านล่างนะครับ มาดูอักขระพระคาถากันนะครับ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ นี่เป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า มาให้ดูกันนะครับ อีกหนึ่งรายการ